วันนี้ป้าจะทำไก่ต้มซีอิ๊วนี่ไก่ป้า โล 3 ขีด แล้วก็ เครื่องต้มป้ามี สมุนไพรป้านะมีรากผักชีนี่ป้าใส่อยู่4 รากรากใหญ่4 รากถ้ารากเล็กก็ใส่สัก5 รากเนาะ กระเทียมนี่กระเทียมขิง6 แว่น ก็มี นี่ซอส ฝาเขียว ซีอิ๊วขาวผงปรุง แล้วใส่เกลือนิดหน่อยเพราะว่าไก่เขา ไก่จืดไม่อร่อยนะให้มันรสออก กลมกล่อมมันเนาะเวลาเราไป แหลมๆจะเค็มไม่เค็มนั่นแหละเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มอีกทีนึง นี่ป้าใช้สะโพกบนกับอก2 ชิ้นอก2 ชิ้นแล้วก็สะโพกบน นี่ ชำแหละ ล้างความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูป้าต้มนะ ใส่เครื่องจ้ะ บุบก่อนนะเครื่องที่เราจะใส่เนี่ย บุบสักหน่อย แล้วก็เรียงไก่ลงไป ใส่ซีอิ๊วจ้ะ ซีอิ๊ว ป้าใส่อยู่3 ช้อนนะ อันนี้ ซอสฝาเขียว ช้อนหนึ่งนะจ๊ะ ผงปรุงจะใส่เลย เดี๋ยวไก่เราจะได้ไม่จืด ถ้าไก่เนื้อจืด จะไม่อร่อยเนาะเวลาเรา กินเราทานจะไม่อร่อย ใส่เกลือนิดหน่อยปลายช้อน เกลือปลายช้อนนะ ช้อนฟองจ้ะ ต้มจนไก่เราสุกอะ แล้วแต่เตาไม่เหมือนกันป้าเลยไม่ได้บอกเวลานะ เตาบ้านไม่เหมือนกัน บางบ้านก็เตาแรงบางบ้านก็ เตา ไฟอ่อนเนาะ เอาจนไก่สุกอะมันใช้ได้ เดี๋ยวจะขอชิมน้ำหน่อย เราจะเติมอีกหน่อยนะ ไก่เยอะมากขอเพิ่มนิดนึง เพิ่มซอสอีกหน่อย สักช้อนหนึ่ง จ้ะ หอมแล้วจ้า ป้าแอบใส่น้ำปลาไปช้อนนะเนี่ย ให้เขาชูกลิ่นขึ้นมาหอมๆเลย พอน้ำปลากับซอสไปผสมกันจะหอม หอม จะอร่อยนัวขึ้นเนาะ ก็จะตุ๋นลดไฟแล้ว นั่นแล้วไฟแล้วลดไฟแล้ว ค่อยๆตุ๋น ให้เดือดเบาๆ ไฟแรงเดี๋ยวหนังแตกนะ ต้องการให้หนังสวย เดี๋ยวมาดูตอนสุกเนาะ สุกแล้วนะไก่ป้าเนี่ย ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวป้าจะตักขึ้นแล้วก็ รอเย็นป้าถึงจะหั่น ป้าหั่นแล้วนะ ไก่ป้า ต้มสุกแล้วหั่นแล้ว ไก่ต้มซีอิ๊ว ของป้า รสชาติกลมกล่อม น้ำจิ้มซีฟู้ด เขาบอกว่าแซ่บมาก พร้อมเสิร์ฟแล้ว ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าขอจบคลิปแค่นี้นะ